เย้เป่าดับอีกแล้ว ไอ้นั่นเฮ้ย ควันมาแล้ว
ยาจุดกันยุงกยสิบห้ายุงกลัว
คุณว่ามีเหตุผลอะไร ที่ทำให้ชายแก่อายุ แปดสิบหก ต้องตื่นแต่เช้า เตรียมกระติกน้ำซุป สะพายซอสองสาย เดินออกจากบ้านกว่า ยี่สิบ กิโลเมตร เพื่อไปเล่นเพลงบนเนินเขา แกทำแบบนี้ทุกวัน เป็นเวลากว่า สามสิบ ปีมาแล้ว ปู่ชิวให้สัญญากับภรรยาว่า จะทำน้ำซุปให้เธอทานทุกเช้า และจะเล่นเพลงที่เธอชอบให้เธอฟังไปตลอดชีวิต นั่นคือเรื่องของปู่ชิว สำหรับคุณ ลองถามตัวคุณเองดูไหมว่า คุณดูแลคนที่คุณรัก มากแค่ไหน
ไทยประกันชีวิต
อย่ายอมเสียหน้ากับผมค้างเติ่งไร้น้ำหนัก ลองซันซิลสูตรใหม่ผสมโยเกิร์ตที่ช่วยเพิ่มน้ำหนักให้เส้นผม ยิ่งมีน้ำหนักยิ่งทิ้งตัวสวย ซันซิลสูตรใหม่ผสมโยเกิร์ต
ขอเชิญพี่น้องชาวไทยชมงานมหกรรมเนื้อนมไข่ปศุสัตว์ไทยปลอดภัยสู่ครัวโลก ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤษภาคมนี้ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีอย่าพลาดนะครับ เฮ้ยไปด้วย
โน่นอาโกจับจองที่ดิน นี่อัมพากับบ้านหลังโต นั่นสมยศกับรถหรูหรา คุณสมชายกับมอเตอร์ไซค์คันโปรด ความภูมิใจไม่มีวันหมดเมื่อประมูลซื้อทรัพย์จากกรมบังคับคดีเพราะทุกการประมูลมีส่วนช่วยให้เศรษฐกิจไทยมีเงินหมุนเวียน สินทรัพย์ถูกตาราคาถูกใจร่วมพัฒนาเศรษฐกิจไทยกับกรมบังคับคดี
รู้ไหมการขายสลากรายได้เข้ามาไปทำอะไร รู้ครับเขาก็เอาไปส่งเสริมให้กับการศึกษา
แล้วยังวงการแพทย์ไทยก้าวไกลให้พัฒนา
ส่งเสริมวงการกีฬาก้าวหน้าสู่โลกสากล
สลากยังมีน้ำใจช่วยพวกเราที่ประสบปัญหาเสริมรักพัฒนาให้ประชาสังคมเจริญ
ไม่ใช่แค่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่เป็นผู้ซื้อสลากอย่างถูกกฎหมายทุกคนที่ร่วมช่วยเหลือสังคม
เปิดฟ้ากว้างไกลสู่ความมหัศจรรย์ทุกมุมโลก การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
ผมเฝ้าดูกิจการของพ่อมาตั้งแต่เด็ก
ครับคุณอรุณไว้รอให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยว่ากันก็ได้ครับ
เห็นทุกอย่างที่พ่อทำผมเข้าใจดีว่า มรดกที่พ่อยกให้ผมเนี่ยไม่ใช่แค่ร้านวัสดุก่อสร้าง
พี่หนึ่ง
ครับครับ
ส้มโอกำลังจะสร้างเรือนหอค่ะ
อ๋อเหรอยินดีด้วยครับส้มโออยากได้อะไรล่ะเชิญเลือกได้เลยแต่พ่อยังสอนให้ผมรู้จักกับคำว่ามิตรภาพ
พบกับสินค้าคุณภาพและมิตรภาพจากใจที่ซีเมนต์ไทยโฮมมาร์ท
นี่อินเดียเรา
เอ๊ะจุดสีเขียวนั่นมันอะไรครับ
ศรีลังกา
ประเทศไทย
ศรีลังกา อุ้ยศรีลังกาจริงๆ
สีหลังคาจริงๆสวยโดดเด่นเห็นแต่ไกลตราห้าห่วง
ศูนย์ปฏิบัติการเชอร่า
น้อยเชอร่าไม้ฝายังไม่พอยังมีไม้ละแนงไม้เฉิงชายไม้บัวอีกพัฒนานักใช่ไหมอีก
ใครก็หยุดเราพัฒนาไม่ได้เชอร่าครบทุกสไตล์ไม้
ทุกของพวกเราตอนนี้ก็คือพวกเราต้องการเซฟทีคัทที่ราคาไม่แพงนัก แล้วก็ต้องการความปลอดภัยด้วย
เซฟทีคัทรุ่นเอื้ออาทร เก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
เซฟทีคัทตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด
จ้าเอ๋
เดี๋ยวนี้แม่มีเชนไรสเปรย์ออกฤทธิ์แรงด้วยหลอดฉีดยาวทะลวงลึกถึงรังหมดปัญหาแมลงร้ายกวนใจลูกเจอแมลงคลานที่ไหน
จ้าเอ๋
แมงป่องลุ้นรถลุ้นล้าน
ปังลุ้นรถลุ้นล้าน
แมงป่องลุ้นรถลุ้นล้านแมงป่อง
เมื่อซื้อสินค้าที่ร้านแมงป่องครบ สามร้อย บาท รับคูปองส่งรุ่น Honda City และของรางวัลอีกกว่าล้านบาทหมดเขต สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้น
ลุ้นรถลุ้นล้าน
ขจัดความฝืดที่คอยฉุดเครื่องยนต์ด้วยเบนซินผสมสาร Friction Modifier แรงเต็มที่ไม่มีฝืดใหม่ พี ที ที Alpha X
ลุ้นรับโชคสองชั้น เมื่อซื้อเชลริมูล่า โชคชั้นที่หนึ่งฟรีผ้าขนหนูสุดเท่หนึ่งผืน โชคชั้นที่สองลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่าหนึ่งล้านบาท เพียงส่งคูปองทายผลว่าหนุ่มพลังทรหดอดทนได้นานขนาดไหน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ปั๊มเชลหรือร้านค้าที่ร่วมรายการ วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนศกนี้ เชลริโมล่าปกป้องเครื่องยนต์มั่นใจในพลังทรหด
สู่ที่สุด การออกแบบ สู่ที่สุด ความกว้างสบาย สู่ที่สุดแห่งพลัง สู่ที่สุด การควบคุม โตโยต้า Hilux Vigo ใหม่ สู่การขับขี่ที่สมบูรณ์แบบ
ปีหนึ่งมีหนเดียวนะคะ บาทเดียวจะบาทเดียวเร่เข้ามานะคะไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ ขายไปได้ยังไงคะ
ฉลอง หนึ่ง ปี โทรนาทีละบาทเดียวในช่วง Happy เมื่อเปิดซิมใหม่ Happy ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
เสน่ห์แรงเหลือเชื่อ ใหม่รัสโซซิลเวอร์ไร้ตะเข็บข้าง เสน่ห์แรง
มหกรรมโชคทองเทียร่าแจกยิ่งใหญ่ทองคำเกือบสองกิโลลุ้นรับโชคง่ายๆเพียงเขียนชื่อที่อยู่แนบบนฉลากแป้งหอมเย็นเทียร่าป๊อปคันทรีขนาดใดก็ได้ส่งตู้ปนสิบหกปนสบึงทองหลางบางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สองทุกสัปดาห์แจกสร้อยคอทองคำพร้อมจี้เทียร่าหนักหนึ่งบาททุกครึ่งปีแจกทันทีม้าทองคำหนักครึ่งกิโลกรัมรวมทั้งสิ้นสี่สิบแปดรางวัลมีมูลค่าถึง แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทหมดเขตรับชิ้นส่วนยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ร้อนก็ไม่เป็นไรเทียร่าทาปั๊บ
เย็นสบาย
เย็นเย็นเย็นโอเทียร่านี่ก็หอมนะสิ
ใช่สิทั้งเย็นทั้งหอม
ทั้งหอมทั้งเย็น
แป้งหอมเย็นเทียร่าป๊อปคันทรีเย็นและหอม จนใช้แทนน้ำหอมได้
หากพี่กลับมาซื้อแป้งเทียร่าฝากน้องบ้างนะ
แล้วคริสตี้ไม่ใช้น้ำหอมแล้วเหรอ
ก็แป้งเทียร่า หอมยังกับน้ำหอมเลย
แป้งหอมเทียร่าป๊อปคันทรีหอมจนใช้แทนน้ำหอมได้
สวัสดีครับ ของไทยนี่ดีนะครับ น่าอยู่ น่าดู น่ากิน น่าใช้
แป้งเด็กและแชมพูเด็กน่ารัก
ร้อนก็ไม่เป็นไรเทียร่าทาปั๊บเย็นปั๊บใจเย็นสบาย
เย็นเย็นเย็นโอเทียร่านี่ก็หอมนะสิ
ใช่สิทั้งเย็นทั้งหอม
แป้งหอมเย็นเทียร่าป๊อปคันทรี โปรดระวังพายุลมหายใจเมื่อใช้แป้งหอมเย็น มองเล่ยะ
บอกความลับของเธอได้ไหมที่ผิวขาวอมชมพูกว่าใคร
ก็ต้องวาสลีน Whitening ยู วี ให้ผิวขาวอมชมพูสุขภาพดีอย่างเนี้ย
สดใสผิวขาวกว่าใครนั่นแหละใช่เธอ
ใหม่ซิตรา ยู วี White Cream ให้ผิวขาวสวยมีชีวิตชีวา ด้วยเนื้อครีมที่เข้มข้นจากธรรมชาติซิตรา ยู วี White Cream
มินิสติ๊กใหม่จากเรโซนา ปกป้อง แห้งตลอดวัน ใช้ทุกวันได้นานกว่า สอง อาทิตย์ เรโซนามินิสติ๊กในราคาสบายๆ ยี่สิบ บาท
แสงแดดและเหงื่อคืออีกสาเหตุหนึ่งของรังแค เคลียร์รังแคด้วยคลินิกเคลียร์ พิสูจน์ได้
ทำยังไงผมถึงจะตรงสวยได้ตลอดวันนะ
ขอแนะนำ Pantene Smooth and Silky ใหม่ที่มีโปรวิตามิน บี ห้า บำรุงเซลล์ผมที่ถูกทำลายให้กลับตรง นุ่มลื่นจากโคนจดปลาย ผมตรงสวยตลอดวัน
เอาเลยเพื่อน ถ้านายอยากอวดรังแคเธอหัวเราะเยาะก็เอาเลย เห็นไหมถ้านายเข้าไปคุย ไอ้หมอนั่นน่ะต้องล้อนหายแน่
ขจัดรังแครังควานใจด้วยคลินิกเคลียร์ เคลียร์รังแค เคลียร์ใจ คลินิกเคลียร์
บอกแล้วอย่าเพิ่งถ้ายังไม่เคลียร์
ฮัลโหล เดี๋ยวนี้ได้ค่ะแม่
ใหม่ Deep Moisturizing จาก Clairol Herbal Essence มีส่วนผสมจากว่านหางจระเข้และน้ำมันจากพฤกษาธรรมชาติ ไงจ้าลูกรัก ให้ผมนุ่มลื่นขึ้นหลังจากสระเพียงแค่หนึ่งครั้ง บำรุงล้ำลึกเพื่อผมนุ่มลื่นขึ้นทันที ใหม่ Deep Moisturizing จาก Clairol Herbal Essence
รู้ไหมว่าการแสดงอารมณ์บนใบหน้ามีผลให้ริ้วรอยลึกขึ้น พบทางออกจาก L'Oreal ใหม่ Wrinkle Decrease ไม่ใช่การทำศัลยกรรม แต่เป็นครีมลดริ้วรอยชนิดแรกจาก L'Oreal ที่ล้ำหน้าด้วยส่วนผสมของ Boswellox ช่วยต่อสู้กับปัญหาการเกิดริ้วรอยจากการแสดงอารมณ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์รู้สึกได้ว่ารอยย่นบนหน้าผากลดเลือนลงใน หนึ่ง สัปดาห์ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์พบว่าริ้วรอยแลดูลดลงจนสังเกตได้ใน สาม สัปดาห์
ศัลยกรรมเหรอ รอไปเถอะ
Wrinkle Decrease ผสม Boswellox ใหม่จาก L'Oreal Paris
คุณค่าที่คุณคู่ควร
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
คราบที่หนึ่งโคลน
แย่แล้วครับพี่
คราบที่ ยี่สิบห้าถ่าน
โอ้น่ากินจัง
คราบที่ เก้าสิบเก้า ซอส ไม่ต้องกังวล ถ้ามี Briz Power ด้วยพลัง Multi Blue Bead ขจัดได้กว่า เก้าสิบเก้า คราบที่เจอประจำ จะมากกว่า เก้าสิบเก้า คราบก็เอาอยู่ Briz Power ใหม่
โรคกระเพาะอาหารเกิดจากหลายสาเหตุ ยารักษาโรคกระเพาะแอนตาซิน มีตัวยาอลูมิเนียมไฮดรอกไซด์ คาโอลิน แมกนีเซียมไทรซิลิเคต แอนตาซิน ยาลดกรดและเคลือบแผลในกระเพาะ ท้องอืดจุกเสียดแน่น ใช้แอนตาซิน
ท้องเสียหรืออาหารเป็นพิษ ดูดซับสารพิษและแก๊สด้วยคาอาร์บอน ที่มีตัวยา Activated Charcoal คาอาร์บอนจากเกรเตอร์ฟาร์มา
ปากหอมมาแต่ไกล ด้วยน้ำยาบ้วนปากไมเซปติกไมบาซินสูตรควบคุมหินปูน ฟันขาวมาแต่ไกล ด้วยน้ำยาบ้วนปากไมเซปติกไมบาซินสูตรปกป้องฟันขาว อีกสองสูตรใหม่เพื่อความมั่นใจจากเกรเตอร์ฟาร์มา
ไอ เมื่อมีอาการไอ บรรเทาอาการไอด้วยไอโคลิด ไอโคลิดมีตัวยาเร็กซ์โทเมโทแฟนไฮโดรโบไมด์ ไอโคลิดจากเกรเตอร์ฟาร์มา อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใครมีไก่ย่างเอามา ใครมีไก่ทอดเอามา เอามาจิ้มจิ้มจิ้มเอามาจิ้มจิ้ม จิ้มกินไก่ทั้งทีต้องกินให้อร่อยเอาหวานนิดเผ็ดหน่อย เอามาจิ้มจิ้มจิ้มเอามาจิ้มจิ้มจิ้ม
น้ำจิ้มไก่ตราพันท้ายนรสิงห์มีไว้
จิ้มจิ้มจิ้ม
ชูชีปลาซาดีนมีอีกไหม
มีเพียบเลยค่ะ
ใหม่ ชูชีปลาซาดีนตราสามแม่ครัว
จินเดินสายทุกวันมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เดินสายไปกับแม่ เอาของไปแลกข้าวเขามากิน ทุกวันนี้ก็ยังเดินสายไม่มีวันหยุด เลยไม่ยอมปล่อยให้แรงใจหมดค่ะ
แรงเยอะแรงใจไม่มีวันหมด
มันอยู่ที่ใจไม่ใช่ไหวถ้าเพื่อเมืองไทยคนไทยเราให้ก่อน ให้ก่อน ไม่ว่าจะทำอะไรทุ่มเทดวงใจลงไปเลยทั้งก้อนไม่มี limit ว่ามันแค่ไหน ไม่มี limit แบบคนไทยใจเกินร้อย
เราภูมิใจในพลังนักกีฬาไทยทุกคน
ชีวิตเกินร้อย
ทำไปเลยถ้านายอยากทำอะไรก็ตามที่นายตั้งใจไว้ เอาไปเลยหมดใจหมดตัวให้นายได้รู้เราสู้กับนายพร้อมใจกันให้เป็นหนึ่ง หนึ่งเดียวเท่านั้นคือพวกเรา ดวงใจร้อยเป็นหนึ่ง หนึ่งเดียวเท่านั้นนับจากนี้
พี่จะกินพี่จะกินพี่จะกินมาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกันกับฉันให้แข็งแรงทุกวันอร่อยเปรี้ยวหวานมัน บีทาเก้น ดื่มมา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 ดื่มดื่มฉันสิ และเธอจะแข็งแรง
ลูกๆชอบดื่มบีทาเก้นดิฉันก็ชอบ เพราะมั่นใจจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสในบีทาเก้น
ดื่มฉันสิ แล้วเธอจะรัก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 ฉันพี่จะกินพี่จะกินพี่จะกินเปรี้ยวหวานมันอร่อย
เดี๋ยวปั๊บจัดการเองดับร้อนตอนบ่ายเนี่ยต้องโอนตินเย็นใหม่ที่ละลายได้ในน้ำเย็น โอนตินเย็นใหม่ ชื่นใจสดใสแข็งแรง
อร่อยเบาๆ แต่เต็มรสชาติ ใหม่วอลไลท์ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น
รับอีกแท่งไหมคะ?